One two three four.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night.
สวัสดีค่ะยูฮูกลับมาพบกับนิวอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นิวก็จะมาอยู่ใน map ที่ชื่อว่า Skydive Simulator นั่นเองนะคะ ทุกคนอาจจะคิดว่าคืออะไรนะคะ <laughs> Skydive นะคะก็คือการโดดร่มนั่นเองนะคะ วันนี้นิวกับเหมียวชาร์กก็จะมาทำการโดดร่มกันนั่นเอง แต่ว่าการโดดร่มไม่ธรรมดานะสิคะ เราเนี่ยสามารถไปโดดได้หลากหลายรูปแบบหรือว่าหลากหลายที่นั่นเองนะคะ นี่จะเห็นว่าโอ้โหมีหลากหลายรูปแบบมากๆเลยนะคะ เป็น10รูปแบบได้ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำการกระโดดร่มนะคะ แบบรูปแบบแรกกันเลยดีกว่านะคะ รูปแบบแรกเนี่ยคือการกระโดดจากบอลลูนลงมาประมาณ 10,000 เมตรนะคะ โอ้โห สูงมากๆเลยทีเดียว โอเค เดี๋ยวนิวกับเหมียวชักจะไปทำการกระโดดกันนะคะพี่นิวฮะผมขอไม่ไปได้ไหมฮะ ไม่ได้เหมียวชักเราต้องไปด้วยกัน พี่นิวฮะขอร้องเถอะฮะกราบก็ได้ฮะพี่นิวผมกลัวความสูงมากเลยฮะไม่ได้เหมียวชักเราต้องไปด้วยกัน โอเคค่ะ อันนี้นะคะนิวก็จะเลือกเป็นบอลลูนนะคะ <laughs> นี่นะตอนนี้นะคะ เราก็จะมาอยู่บนบอลลูน เดี๋ยวตอนนี้เรายังไม่พร้อมกระโดดลงไปนะคะนี่ค่ะ ถ้าเกิดเรากระโดดลงไปปุ๊บ ร่มต้องกลางนะคะ ถ้าร่มไม่กลางนี่คือเอือตายเลยทีเดียวนะ โอเคเหมียวชักพร้อมไหมพี่นิวฮะเอาจริงๆเหรอฮะเอาจริงๆสิเหมียวชักไหนๆเราก็มาแล้วนะคะโอ้โหรู้สึกว่าเป้ที่กระโดดร่มของเรานะคะ สีม่วงด้วยนะคะ โอ้โหโอเค เดี๋ยวเราจะทำการกระโดดกันเลยนะคะ ไปกันเลย one two three four โอ้ my god เหมียวชักพี่นิวฮะหน้าผมซีดเป็นไก่ต้มนะคะ โอ้ สุดยอดสุดยอดโอ้โห อะไรนี่คะเรามองไม่เห็นพื้นเลยนะคะเนี่ยพื้นอยู่ไหนพื้นอยู่ไหนโอ้โห โอ้โหสูงมากๆเลยนะคะ โอเคโอ้โหโอเค รู้สึกว่านี่ค่ะร่มกลางออกมาแล้วนะคะเมื่อกี้นิวลืมกางร่มนะคะ คุณผู้ชม <laughs> ถึงว่าทำไมมันถึงพื้นไวมากๆเลยนะคะเมื่อกี้นิวลืมกางร่มจริงๆนะโอเคโอ้โหดูสิคะพื้นโอ้โหดูร่มของนิวสิคะสีสัน colorful มากๆเลยนะคะเนี่ยว้าวโอ้โห เนี่ยเราสามารถเลือกที่ลงได้นะคะ ว่าเราจะไปลงตรงจุดไหนนะคะ นี่หมุนลงเลยทีเดียว พี่นิวฮะเวียนหัวฮะโอเคโอ้โหดูสิข้างล่างคืออะไรอ่ะเดี๋ยวบอกนั้นนั่นคือจุดที่ลงโอเคเราจะลงตรงนี้กันเลยนะคะ เอ๊ะมันใช่จุดลงหรือเปล่าเนี่ยจึ๊บลงสิลงตรงนี้เลยโอเคอึ๊บอึ๊บโอเค โอ้โห จึ๊บโอ้โห ลงรุนแรงไปหน่อยนะคะนี่ค่ะตอนนี้เราก็ลงมาสู่พื้นอย่างปลอดภัยแล้วนะคะ อะไรเนี่ย เต็มไปหมดเลยนะคะมีภูเขาแม่น้ำลำธารนะคะโอ้โห อันนี้คืออะไรเนี่ยโอ้ ตรงนี้คือจุดที่เราต้องกระโดดร่มลงนั่นเองนะคะนี่ค่ะก็จะมีป้ายบอกว่าอันนี้คือจุดที่เราต้องกระโดดร่มลงตรงนี้นั่นเองนี่อะทึบนี่ค่ะแต่อาจจะลงไม่ตรงจุดนะคะถ้าใครลงตรงจุดได้นี่คือเก่งมากๆเลยทีเดียว <laughs> ตอนนี้นะคะเดี๋ยวนิวกับเหมียวช้างเนี่ยจะไปกระโดดกันที่อื่นดีกว่านะคะเมื่อกี้เรากระโดดจากบอลลูนลงมาใช่ไหมคะเดี๋ยวเราไปเลือกกันว่าเราจะกระโดดจากอะไรลงมาอีกนะคะโอเคอันที่สองเป็นอะไรเนี่ย overhang นะคะก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไงว้าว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 รู้สึกว่าไม่ธรรมดานะคะอ๋อตอนนี้เป้นะคะเป้กระโดดร่มของนิวได้เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแล้วนะคะตอนนี้โอเคโอ้โห โอ้โห อย่าบอกนะว่าเราต้องกระโดดลงจากหน้าผาตรงนี้นิวคะชมพู่ไม่อยากกระโดดลงเลยค่ะแต่ว่าชมพู่มาก็เพื่อพอพี่นิวนะคะโอ้โหชมพู่เรามาด้วยกันแล้วเราก็ต้องไปด้วยกัน โอเคค่ะ พี่ชมพู่ความคิดเดียวกับผมเลยฮะเดี๋ยวชาร์กอย่าสนับสนุนได้ไหมโอเคค่ะตอนนี้นะคะนิวจะทำการกระโดดลงไปจากหน้าผาตรงนี้กันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะว้าวกลางร่มเอาจีกลางร่มดิร่มกลางร่มกลางร่มไม่กลางร่มไม่ <laughs> ร่มไม่ยอมกลางนะคะทำให้เดสมอลเล่เลยทีเดียวโอเค <laughs> ทำไมร่มไม่กลางคะเมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองกระโดดกันใหม่นะคะเมื่อกี้เกิดการขัดข้องเล็กน้อยนะคะร่มไม่กลางนะคะลงไปข้างล่างตายเลยทีเดียว <laughs> โอเค ไปกันเลยค่ะจึ๊บโอ้โหกลางร่มกลางร่มกลางดิไม่กลางอ่ะโอเคค่ะร่มกลางแล้วโอ้โห สุดยอดมาแล้วนะคะว้าวโอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่ค่ะลงสู่พื้นอย่างปลอดภัยจึ๊บโอเค โอ้โหเมื่อกี้นิวกด spacebar ไม่ติดนะคะเลยทำให้ร่มนิวไม่กางนั่นเองนะโอเคเดี๋ยวเราจะมาด่านที่3กันเลยนะคะว่ามันคืออะไรมาด่านที่3อะไรเนี่ยโอ้โหมีเรดบูลด้วย <laughs> สนับสนุนโดยกระทิงแดงนะคะ โอเค ยังไงอ่ะโอ้โหตรงนี้เป็นด่านน้ำตกด้วยนะคะเนี่ยโอ้โหมีน้ำตกสวยงามอลังการมากๆเลยนะคะว้าวจะกระโดดไปตรงน้ำตกดีหรือเปล่าเนี่ยโอเคค่ะเดี๋ยวจะกระโดดไปเลยนะคะนิวว่าอย่ากระโดดลงไปในน้ำสักหน่อยนะโอเคค่ะไปกันเลยอะจืบโอ้โหอะจืบโอ้โหลงกลางลงกลาง โอ้โห โอเค อันนี้ได้ลงน้ำสมใจนะคะเมื่อกี้โอ้โหไปกระแทกหินนะคะร่วงลงมาเลยทีเดียวนะอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นบกกันดีกว่า <laughs> เป็นไงอย่ากระโดดลงน้ำตกดีนักเอาเฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้คือล่มออกหรือยังอยู่ท่านี้อยู่ท่านี้คืออะไรโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาด่านที่4กันนะคะชื่อว่าด่าน Rock Archway นั่นเองน่าจะเป็นเกี่ยวกับก้อนหินนะคะเดี๋ยวมาดูกันโอเคมาแล้วค่ะด่านนี้โอ้โหรู้สึกว่าก็จะเป็นคล้ายๆหน้าผาเหมือนกันนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะไปกระโดดกันเลยนะคะเดี๋ยวนิวขอเลือกตรงจุดนี้เลยได้กันนะคะโอ้โหรู้สึกว่าตรงนู้นมีคนกระโดดเต็มไปหมดเลยนะคะตรงน้ำตกนั่นเองแต่เมื่อกี้นิวโดดกระแทกหินไปแล้วทีหนึ่ง <laughs> โอเคค่ะไปกันเลยว้าวว้าวว้าวเดี๋ยวกลางล่องกลางล่องเจอ โอเคเรียบร้อยโอ้โหลงมาอย่างสวัสดิภาพนะคะ ว้าวนี่ค่ะ ค่อยๆไหลลงมานะคะนี่พื้นเรียบร้อยแล้วนะคะโอ้โหร่มเราสีสวยมากๆโอเคค่ะตอนนี้เราก็กระโดดลงมาแล้วยูฮู ด่านนี้เป็นไปอย่างปลอดภัยนะคะเย้ โอเคค่ะมาด่านที่เท่าไหร่เนี่ยที่5กันแล้วนะคะเราก็มาดูว่าด่านนี้คืออะไรนะคะชื่อว่า Sheer Drop นั่นเอง ไปเลย มาแล้ว <laughs> อะไรเนี่ยโห รู้สึกว่าอันนี้จะเป็นหน้าผาเลยนะคะโอ้โห สูงเหมือนกันนะคะเนี่ยโอ้โห โอเค เดี๋ยวเราจะมากระทำการโดดลงไปกันเลยนะคะพี่นิวฮะดูหน้าผมซะก่อนฮะว่าหน้าผมพร้อมหรือเปล่าฮะโอ้ยไม่ได้เหมียวชักเราต้องไปด้วยกันเดี๋ยวเราจะทำการวิ่งกระโดดไปเลยไปกันเลยยูฮู กลางร่มจืบโอเค โอ้โหโอเคค่ะเรียบร้อยนะคะนี่ลงมาอย่างสวัสดิภาพนะคะ จืบโอเคค่ะนี่ค่ะเราก็ถึงพื้นโดยสวัสดิภาพนะคะอันนี้โดดไม่ยากนะคะโดดง่ายๆมากๆเลยนะคะในด่านนี้อ่ะต่อมานะคะชื่อด่านว่า Rock Cascades นั่นเองนะคะด่านนี้จะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันโอเคมาแล้ว โอ้โหด่านนี้คนเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยโอ้โห มีที่ให้เรากระโดดด้วยนะคะตรงนี้แล้วก็มีป้ายกระทิงแดงนะคะนี่เป็นสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนั่นเอง <laughs> โอเคโอ้โหตรงนี้ชอบมากนะคะมีที่ให้เรากระโดดด้วย ไปกันเลยค่ะยูฮู กลางล่อง เดี๋ยวทำไมหน้าผามันเตี้ยงเลย <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้เรากระโดดลงมาแล้วแบบมาเจอหน้าผานะคะที่ยื่นออกมานะคะทำให้เราตายนั่นเองอะไรกันเนี่ยโอเคค่ะเอาใหม่นะคะเอาใหม่อ่ะตอนนี้นะคะนิวพิสูจน์แล้วว่าการกระโดดในด่านนี้จากการล่มนะคะไม่ได้ผลนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยนบ้างนะคะอันนี้คือเราเนี่ยมีปีกนะ <laughs> มีปีกด้วยโอเคเดี๋ยวเราจะลองมาใช้อุปกรณ์นี้นะคะในการกระโดดลงไปนั่นเองอ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันนะคะ ไปเลยจึ๊บโอ้โห โอ้โห อันนี้มันต้องแบบนี้มันต้องแบบนี้โอ้โหนี่ค่ะแบบนี้ถึงจะได้ผลนะคะจืบนี่ค่ะเราต้องมีอุปกรณ์ช่วยนะคะไม่งั้นแบบว่าด่านนี้เนี่ยลงมาไม่ได้เลยนะคะเนี่ยโอเคมาด่านต่อมาเลยนะคะชื่อว่าด่าน Devil Stairway นะคะโอ้โหด่านนี้ชื่อน่ากลัวมาก ชื่อน่ากลัวมากค่ะด่านนี้เป็นยังไงล่ะคะด่านนี้โอ้โห รู้สึกว่า หน้าผามัน เฮ้ยอ๋อตรงนู้นยังไงนั่นไงตรงนู้นคือที่กระโดดนั่นเองนะคะโอ้โหรู้สึกว่าสูงมากๆเลยทีเดียวนะคะเนี่ยโอ้โห โอ้ my god พระเจ้าช่วยกล้วยทอดมันสูงสุดๆเลยนะคะเดี๋ยวขอดูหน่อยสิโอ้โห ไม่เหมาะกับคนขี้ป๊อตนะคะ ใช่ฮะพี่นิวไม่เหมาะกับคนขี้ป๊อตอย่างเหมียวชาร์กด้วยฮะไปเหอะเหมียวชาร์กไหนๆเราก็มาแล้วนะคะโอเคไปกันเลยอาจิ๊บโอ้โห กางร่มเลยยูฮู โอ้โห สนุกสุดๆไปเลยเอ้ยลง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 อาจิ๊บโอ้โหทำไมถึงพื้นไวจัง โอ้โหนี่ค่ะเราก็ถึงโดยสวัสดิภาพนะคะในด่านนี้นะคะก็ไม่ยากอย่างที่คิดนะคะด่านนี้สนุกมากๆเลยเหมียวชาร์กฮะพี่นิวสนุกคนเดียวเถอะฮะแล้วก็มาด่านสุดท้ายนะคะชื่อว่าด่าน Swoop Hello Hello <laughs> โอเคเราจะมาเล่นด่านนี้กันเป็นยังไงไปเลย เอาเฮ้ยมาถึงก็อะไรเนี่ยเฮ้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 ยอะไรเนี่ย ทุกคนโอ้โหมาถึงก็มาอยู่บนฟ้าเลยนะคะเนี่ยโอ้โห อะไรกันเนี่ย เฮ้ยอย่าบอกนะว่าจุดเริ่มต้นมันอยู่บนฟ้าโอ้โหด่านนี้นะคะจุดเริ่มต้นคืออยู่บนฟ้านั่นเองนะคะโอ้โหดูสิโอ้โห มาถึงแบบว่าก็มาอยู่บนฟ้าเลยนะคะโอ้ยอยากโดดลงไปในน้ำนะคะเดี๋ยวเราจงกระโดดลงไปในน้ำกันดูนะคะ จืดโอ้โหดูสิในน้ำนะคะในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวไหนฮะนาไม่มีหรอกเหมียวช้าพี่นิวพูดเป็นงั้นแหละอุ้ยจืดโดดลงน้ำเลยอู้ โอเคนี่ค่ะตอนนี้เราก็ถึงบกโดยสวัสดิภาพแล้วนะคะโอเคค่ะวันนี้นะคะนิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะโอ้โหวันนี้ก็ได้มากระโดดร่มนะคะสนุกมากๆเลยนะคะเป็นอะไรที่หวาดเสียวสุดๆเลยนะคะวันนี้นิวกับเหมียวช้าขอตัวไปแล้วนะคะพบกับพี่นิวได้ใหม่ใน map หน้านะคะจะเป็น map อะไรต้องคอยติดตามกันดูด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายยูฮูยูฮูยูฮู พี่นิวฮะว่าไงเหมียวช้าพุ่งลงไปเลยฮะผมเริ่มชอบแล้วฮะเอางั้นเลยเหมียวช้าใช่ฮะงั้นพี่นิวพุ่งลงไปเลยนะไปเลยฮะพี่นิวโอเคไปแล้วค่ะโอ้โห โอ้โห โอ้พี่นิวฮะผมเป็นหัวฮะโอ้สนุกสุดๆไปเลยยูฮู